สาวงงตาแตกกลับบ้านช่วงตรุษจีนสะดุ้งตื่นขึ้นมาเจอผู้ชายนับสิบยืนรอต่อคิวในห้อง สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่านะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกออนไลน์เลยทีเดียวนะครับเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับรายงานว่าหญิงสาวรายหนึ่งวัย สามสิบเอ็ด ปี ได้เดินทางกลับบ้านเกิดของเธอ ซึ่งตรงกับช่วงวันหยุดยาวเทศกาลวันตรุษจีนนั่นเองนะครับแต่หลังจากกลับบ้านไปนอนพักผ่อนได้เพียงคืนเดียวเท่านั้นนะครับกลับต้องเจอเหตุการณ์สุดสะพรึงตั้งแต่ลืมตาขึ้นมานะครับ โดยในรายงานนะครับระบุว่าหลังจากที่เธอเพิ่งตื่นลืมตาขึ้นมาบนเตียงนะครับก็ยังไม่ทันได้อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับบริเวณหัวเตียงของเธอถูกรายล้อมไปด้วยชายหนุ่มมากหน้าหลายตาจำนวนนับสิบคน มายืนรอต่อคิวกันเพียบเลยทำให้เธอรู้สึกอับอายนะครับไม่กล้าแม้แต่จะลุกขึ้นจากเตียง ได้แต่ซุกตัวใต้ผ้าห่มนะครับก่อนที่เธอจะถ่ายคลิปส่งให้เพื่อนๆของเธอดูนั่นเองนะครับโดยทั้งนี้นะครับภายหลังทราบว่าผู้ชายเหล่านี้นะครับได้รับเชิญจากทางครอบครัวของเธอนั่นเองนะครับที่นัดให้มาดูตัวลูกสาว เพื่อต้องการให้ลูกสาวได้มีตัวเลือก แต่ทว่านะครับทางบ้านของเธอเนี่ยไม่มีห้องรับแขกนะครับจึงทำให้ชายหนุ่มมายืนรอต่อกันถึงเตียงนอนกันเลยแบบนี้นะครับทั้งนี้นะครับหลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปนะครับก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลายคนบอกว่าครอบครัวของเธอไม่ควรทำแบบนี้พ่อและแม่น่าจะบอกเธอก่อน และควรเคารพสิทธิ์ความเป็นส่วนตัว ไม่ควรให้คนแปลกหน้าเข้ามาในห้องของลูกสาวเยอะขนาดนี้ บางส่วนนะครับก็ออกมาแชร์ประสบการณ์ว่าตนเองเนี่ยก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกออนไลน์ของประเทศจีนนะครับในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานะครับแม่พ่อแม่ของเธอเนี่ยก็นัดผู้ชายมาพร้อมกันเป็นสิบแบบนี้ แถมมายืนข้างเตียงของเธอด้วย เป็นคุณผู้ชมจะรู้สึกยังไงบ้างนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง